สนทนาภาษาตุ๊ดตอน ไขข้อสงสัยที่ว่า แม่เปิ้ลทำจมูกกับหมออะไร
หมอตั้มพงศักดิ์พดาศรีอยู่ที่อุดรธานี
หมอตั้มพงศักดิ์พดาศรีจังหวัดอุดรธานี
ใช่
ในราคา
อ่าโอ
บอกได้ไหมหรือว่า
บอกได้ open open ตอนนี้ขึ้นเป็นหกหมื่นเก้า
ไหนคุณแม่หันข้างสิ สวยมากมีแต่คนแบบบอกว่าจมูกสวย แล้วก็ทีนี้ไปอ่า modify หน้าหมออะไรคะ
อุ้ย
ฉันไม่ได้ทำอะไรหรือแม่
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้ดีๆแค่กินน้ำวันละแปดแก้ว
เออ น่า ใช่
ใช่ไหมคะคุณแม่
น้ำนะทานเยอะน้ำนะทานเยอะๆเลย
เออ
ตื่นขึ้นมาก็ทานแล้วก็ทานทั้งวันพยายามทานให้ได้วันละสามลิตร
เออ
ถ้าไม่ได้ก็สองลิตรขึ้นไปมันก็ทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งแล้วก็มันก็ตึงเองแหละ
ใช่ไหมคะ
อืมแต่จมูกน่ะทำที่อุดรธานีคุณหมอตั้มพงศักดิ์พดาศรี
อืม คุณแม่ทำมานานหรือยัง
ตอน เอ่อน่าจะสามปีแล้วนะ
สามปีแต่ทรงมันสวยมากเลยนะแม่
ค่ะน่าจะได้ น่าจะได้สามปีแล้วนะ
slope ปลายเชิดเนาะ
เออ slope ปลายพุ่ง slope ปลายพุ่ง
เออ ปลายพุ่งเข้ากับหน้าคุณแม่มาก
ไม่เอ่อไม่มีซิลิโคนนะครับตรงปลายก็คือกระดูกหลังหูค่ะ
อ๋อ
ใช้กระดูกอ่อนหลังหูค่ะกระดูกอ่อนหลังหูที่ฉันหมดแล้วค่ะถ้า
กำลังจะบอกว่าแม่กระดูกอ่อนหลังหูแม่มันยังมีอยู่เหรอ
ค่ะ หมดแล้วค่ะครั้งแรกครั้งแรกก็คือเอาไปเสริมทีนี้พอครบปีเราก็เลยอยากคุณหมอบอกว่าสามารถเพิ่มปลายให้มันโด่งขึ้นได้อีกก็เลยไปอีกค่ะจัดอีกเอามาเพิ่มเข้าอีกค่ะ
เออ แม่แต่คุณแม่มาสวยที่สุดเลยนี่คือตอนที่อายุแบบว่าสวยตอนแบบอายุกลางคนแล้วนะเพราะแม่บอกว่าสมสมัยที่แม่แบบแม่ไม่กล้าออกสื่อไม่กล้าอะไรเลยใช่ไหม
สมัยก่อนฉันสมัยก่อนฉันก็ไม่ฉันฉันไม่เออฉันไม่ค่อยฉันไม่ฉันไม่ได้ว่าเป็นนางโชว์นะ
เออ
สมัยก่อนนะ
ไม่กล้าไม่คือพูดง่ายๆว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
เพราะว่าเรา ใช่ใช่ใช่เรายังเรายังเหมือนกับว่าเรายังไม่พร้อมอ่ะ
อืม
เออเรายังไม่พร้อม
แต่ตอนนี้คือมาเถอะฉันพร้อม
พร้อมค่ะเราก็มาพร้อมตอนที่เราอายุมาขนาดนี้เรายังสามารถที่จะออกหน้าเวทีได้แล้วก็ยังมีคนชื่นชมว่าเราสวยแล้วก็
เออ ใช่ ใช่
เราสามารถออกสื่อได้ก็อืม
ไม่แต่คุณแม่คุณแม่หน้าเปลี่ยนไปเลยนะ หน้าเด็กเลยจริงๆ
ใช่ไหมคะ
เออแล้วก็แม่คุณแม่ลดหงลดหุ่นแล้วก็คือแบบย้อนวัยเลยนะ
คนละ
ดูเด็กเลย
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจลดหมายความว่าเราเราหันมาดูแลดูแลตัวเองก็คือหมายความว่า
ใช่ค่ะ
เราเราไม่กินเราไม่กินไปทั่วน่ะ
อืม
เราเลือกกินแล้วก็เราไม่กินเยอะก็คือเขาบอกว่าถ้ายิ่งอายุมากขึ้นกินต้องกินน้อยลงกินน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีไม่ใช่
มื้อแรกของคุณแม่ก็จะเป็นน้ำผักผลไม้
ไม่ใช่มื้อแรก
บุญนิยม
มื้อแรกตื่นขึ้นมาเหรออาจจะเล่าให้ฟังว่าตอนเช้าทานอะไรก่อนคือพอตื่นขึ้นปั๊บสิ่งที่จะเดินเดินไปก่อนชงอย่างแรกก็คือคอลลาเจนค่ะ
อ๋
ชงคอลลาเจนอ่ากินคู่กับกลูตาที่มันดูแลผิวพรรณคอลลาเจนนี่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับวัยอย่างพวกเราเพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนในร่างกายอิลาสตินต่างๆมันก็ลดลงเนาะ
อืม อืม
เราก็ต้องกินเสริมเข้าไป นี่พอทานคอลลาเจนเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวแต่งอะไรพอคอลลาเจนมันดูดซึม สักพักเสร็จแล้วเราก็ไปอาหารเช้าเราอาหารเช้าก็คือ ชง อ่าเน้นเราเน้นโปรตีนก็ทานถั่ว ถั่วที่เป็นผงนะถั่วห้าสีแล้วก็ทานแล้วก็ชงผสมกับข้าวโอ๊ต
อือฮึ
แล้วก็ไข่ต้มสองฟอง
แม่จะชอบไข่ต้มมากเลยนะจะต้องต้ม
ไข่ต้มนี่ต้อง
standby ไว้เลยใช่ไหม
ต้มใส่ตู้เย็นไว้เลยซื้อมาทีละถาดต้มทีละถาดเลยค่ะ
โอ้
ต้มเสร็จเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องไปต้มบ่อยไงคะต้มเสร็จแล้วเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วเวลาเราจะทานเราก็มา
แม่มันมันช่วยในเรื่องอะไรเขาไข่ต้มเนี่ยหนูเห็นคุณแม่กิน
ผ่า อุ้ยไข่ ไข่ต้มมันก็ศูนย์รวมอาหารศูนย์รวมโปรตีนทุกเมนูเห็นไหมเขาบอกว่าไข่มันจะเป็นศูนย์รวมของอาหารทุกชนิดเลย
ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการสูง
ใช่ ใช่เราไม่มีเราไม่มีกับข้าวอย่างอื่นเราแค่ได้กินไข่ไข่ต้มเอ่อ หยอด น้ำปลานิดนึงหยอดซอสนิดนึงซีอิ๊วขาวกับข้าวสวยร้อนๆมันก็จบแล้วไงอืมนอกจากนั้นเราก็เสริมผักเข้าไป
ซอส ซีอิ๊วขาว อื ม
เอ่อทานน้ำผักปั่นค่ะ
แม่เพลงมา ตะเล่นตะเล่นเอามามีอีโต้ให้แม่เลยแล้วก็เรือเหาะ
เข้า เข้ากับชุดไหมคะเพลงนะเข้ากับชุดไหมคะ